นั้นมาเฮียยุทธนั่งนั่งอยู่แล้วก็มาถามหาเฮียยุทธครับ ผมอยากได้รถคันละประมาณสองแสนครับเฮียก็พิเศษให้สองแสนกว่าบาทนิดๆแล้วก็สบายเลย
ใช่นิดๆครับผม
ซื้อสด
อืม
นะครับ happy เลยไม่ต้องเป็นหนี้
ใช่ ใช่มาจากสมุทรปราการครับผม
สุภการนะครับ
บางพี
วันนั้นมาเฮียยุทธนั่งนั่งอยู่แล้วก็มาถามหาเฮียยุทธครับ ผมอยากได้รถคันละประมาณสองแสน มีไหมครับ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็ไปเจอคันนี้พอดี
โอเค ครับแล้วเราก็บอกว่าอยากได้รถประมาณแบบไหน สไตล์คุณประมาณแบบไหน
ใช่ครับ
แต่จริงๆอ่ะลูกค้าน่ารักมากเลยนะ ไม่ใช่เขาชอบนะ <laughs> แฟนชอบ
แฟนชอบใช่ครับผม
พอดีไปเจอคันนี้นะครับ เป็นเนี้ย มาด้าสอง
ใช่ครับผมมาสอง
นะครับแล้วถูกใจนะครับเฮียก็พิเศษให้สองแสนกว่าบาทนิดๆแล้วก็สบายเลย
ใช่นิดๆครับผม
ซื้อสด
อืม
นะครับ happy เลยไม่ต้องเป็นหนี้
ใช่ ใช่
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากจริงๆเลยที่มามาหาเฮียยุทธ